ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นขอทุกคนนะคะ เราชมพวกความบันเทิงเท่านั้นนะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มารอบที่ผ่านมาได้เท่านี้ทุกคนเดี๋ยวมาซ่อมให้มา ได้แต่วินแหมพี่น้อง อืมวันเธอมาเธอก็มานะวันเธอไม่มาเธอก็ไม่มานะคะ ต้องต้องทำใจนะทุกคน ไปสองเก้าค่ะ สองหนึ่งสองห้าสองเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะ ถ้าใครจะไปนะคะ มีสองเก้าก็ต้องมีสองหก อืม หนึ่งแปดนี่อาจจะเป็นเจ็ดแปดก็ได้นะ ให้ทุกคนดูให้จบนะ เราจะปากกาไฮไลท์ให้นะคะ เน้นแล้วเน้นอีก ไปตามไปตามตารางค่ะ ตัวเบิ้ลนะ โอ้ยหนาว มือจังเลยอะแบบเขียนหนังสือลำบากเลย โอ้หนาวหนาว นี่นะขอรับ ชอบไหม ชอบตามนะคะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน ทุกๆหุ้นทุกๆอะไรทุกอย่างนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มันคือการคำนวณนะทุกคน คำนวณจากสูตรนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็คือสามหกนะคะสำหรับตัวเด่น คำนวณตามสูตรทุกหุ้นนะฮะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน นี่มันในไฮไลท์ให้นะคะ อืม เน้นแล้วเน้นอีกจะปวดปวดหัวไหมเน้นแล้วเน้นอีกนะทุกคน เอ้ยประมาณนี้แหละทุกคนมา ลาว extra ลาวทีวีแล้วก็นอยสตาร์นะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีนะ เฮงๆนะคะ